ผลของการมีมิตรดี นัยยะที่สาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมนี้เป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์ กล่าวคือ ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี อานนท์ อย่ากล่าวอย่างนั้น อานนท์ อย่ากล่าวอย่างนั้น อานนท์ ธรรมนี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทีเดียว กล่าวคือ ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี อานนท์ อันภิกขุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด จักกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อานนท์ ก็ภิกขุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อย่างไรเล่า อานนท์ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ อานนท์ ภิกขุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด อย่างนี้แล อานนท์ ข้อที่ว่าความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดีเป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียวนั้น อันใครๆพึงทราบโดยปริยายแม้นี้ อานนท์ เพราะอาศัยเราแลเป็นกัลยาณมิตร สัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากความเกิด สัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากความแก่ สัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากความตาย สัตว์ที่มีโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะเป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากโสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ อานนท์ โดยปริยายนี้แล อันใครๆพึงทราบว่า ความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดี มีพวกพ้องดี นี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียว ดังนี้